เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรีเกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่
ๆเกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมไม่เบื่อ
ๆเกษตรรูปหล่อเลิศเหลือ
ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม
ๆเกษตรรูปหล่อน่าชม
ใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมเราเอ่ย
ๆเกษตรรูปหล่อแม่เอ๋
ถ้าใครที่เชยกินเนยฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมทั่วหน้า
ๆเกษตรรูปหล่อหนักหนา
ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมเราอยู่
ๆเกษตรรูปหล่อเลิศหรู
ถ้าใครที่คู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงเขาชมกันลัน
ๆเกษตรรูปหล่อพวกฉัน
ถ้าใครเป็นมันกินมันฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนัก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตรศาสตร์นำไทยนะครับรายการที่ผลิตขึ้นจากความตั้งใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอาคารสำนักหอสมุดนะครับที่นี่เองมีหนังสือที่น่าสนใจหลากหลายเล่มน่าอ่านมากเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันถึงเรื่องของหนังสือแต่เป็นผลงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งมีบทบาทและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวงการเกษตรของบ้านเรานะครับท่านผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงคำว่าข้าวนะครับคนไทยย่อมรู้ดีว่าข้าวมีความหมายอย่างไรบ้างมีคำอะไรที่ใกล้เคียงกับคำว่าข้าวบ้างหรือว่าข้าวแยกเป็นประเภทใดบ้างแต่ถ้าเป็นคำภาษาอื่นล่ะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ไม่ทราบนะครับสงสัยอยู่เอ๊ะเขาพูดว่าอย่างไรบ้างแต่ที่นี่ครับผลงานวิจัยที่ผมกล่าวถึงสามารถรวบรวมคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับทางการเกษตรไว้เยอะแยะเลยทีเดียวครับกับเรื่องของอรรถาภิธานคำศัพท์เกษตรไทยนะครับโดยคุณอารีทันกิจจานุกิจนะครับซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการของสำนักหอสมุด เราจะมาติดตามเรื่องนี้กันตามผมไปข้างในเลยครับผม
ในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่คลังสมองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของหอสมุดบ้าง ห้องสมุดบ้างนะครับแต่ที่นี่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับซึ่งที่นี่เองนะครับมีนักวิจัยอยู่ท่านหนึ่งซึ่งทำการรวบรวมศัพท์ทางด้านการเกษตรขึ้นมานะครับโดยโครงการนี้มีชื่อว่าอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทยครับครับและผู้ที่ทำงานวิจัยในโครงการนี้นะครับก็คือคุณอารีทันกิจจานุกิจครับสวัสดีครับคุณอารีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามคุณอารีนิดนึงเรื่องของอภิธานศัพท์ไทยนะฮะเมื่อสักครู่บอกกับท่านผู้ชมไปแล้ว อภิธานศัพท์นี่แปลแปลว่าอะไรครับ
อรรถาภิธานศัพท์เนี่ยค่ะ
ฮะ
คือถ้าเอ่อจะแปลกันว่ากันตามพจนานุกรมอะนะคะ
ครับผม
เอ่อมันก็จะแปลว่าเอ่อ คำอธิบายของชุดคำศัพท์ที่เป็นคำพ้อง
อืมครับ
ค่ะ แต่ว่าโดยโดยความหมายโดยในของมันจริงๆแล้วเนี่ยในอรรถาภิธานศัพท์ชุดที่เราทำขึ้นมาตรงนี้
อืม ครับ ครับ
มันจะเป็นคำศัพท์ที่ที่มีการจัดหมวดหมู่ แล้วก็มีการจัดความสัมพันธ์ของคำศัพท์
อืม ครับ ครับ
ไว้เป็นกลุ่มเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใช้นะคะ
อืมนะครับที่เราทำการรวบรวมก็เป็นอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทย
ใช่ค่ะ
นะฮะที่มาของโครงโครงการนี้เป็นยังไงครับ
เออคือเนื่องจากว่า ตัวดิฉันเองอะนะคะมีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านฐานข้อมูลทางด้านการเกษตรของประเทศไทยนี่มาเป็นเวลา
ครับผม ครับ
สิบหก ปีอะนะคะ
โอ้นานนะครับผม
ก็พอสมควรอะนะคะ
พอสมควร <laughs> ครับ
พอสมควรที่ที่จะรู้ว่าปัญหาในการจัดทำฐานข้อมูลทางด้านการเกษตร
ครับ
ซึ่งโดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นภาษาไทยเนี่ย
ครับ
เพื่อให้คนไทยเอาไว้ได้ใช้ประโยชน์เนี่ย
อืม
ปัญหาสำคัญประการหนึ่งของเราก็คือเอ่อคำสำคัญหรือว่าคำดัชนี
ครับ ครับ
ที่เราใช้ในการกำหนดในฐานข้อมูลสำหรับใช้ในการสืบค้นข้อมูลเนี่ย
อืม ครับ
การกำหนดคำสำคัญที่เป็นดัชนีคำค้นในภาษาไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมาก
อืม
ด้วยด้วยเหตุที่ว่าคำในภาษาไทยเนี่ย มันมันจะมี คือมันจะใช้ได้ในในหลายรูปแบบ
ครับ ครับผม
ในความหมายเดียวเนี่ยเราจะใช้กันหลายคำ
อืม
ฉะนั้นในการจัดทำฐานข้อมูลเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือ ข้อมูลที่เราเก็บเข้าไป เราเก็บข้อมูลเข้าไปเพื่อที่ว่าเราจะนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
อืมครับผม
เมื่อเราเก็บเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อที่ว่าเวลาเราค้นข้อมูล สามารถที่จะดึงข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ยออกมาให้ได้ครบได้ถูกต้อง
อืม อืม ครับ
แล้วก็ได้ตรงกับความต้องการของเราจริงๆ
ครับผม
สิ่งที่เราจะใช้ในการดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมา ก็คือการใส่คำคำค้นเข้าไป
อืม ครับ
ถูกไหมคะ
ครับผม
คราวนี้คำค้นที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแล้วล่ะว่าคนที่จัดทำฐานข้อมูลตรงนั้นเนี่ย เวลาจะใส่คำสำคัญเข้าไป มันก็จะมีปัญหาว่าคำศัพท์ภาษาไทยที่ที่เป็นคำศัพท์ทางด้านการเกษตรตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับผม
มันไม่มีมาตรฐานชุดคำศัพท์
อืม
ไว้ให้เราใช้ไม่เหมือนกับในต่างประเทศนะนะคะที่เขาจะมีชุดเอ่อที่เขาเรียกว่าเป็นอรรถาภิธานศัพท์ในสาขาวิชาต่างๆ
ครับผม ครับ อืม
อย่างในหนังสือเล่มนี้นะคะ
อ๋อครับผม
อันนี้จะเป็นเอ่อที่เขาเรียกว่าเทซอรัส
อืม
ซึ่งเป็นอรรถาภิธานทางด้านการเกษตร
อืม ครับ
ซึ่ง เอฟ เอ โอ ใช้เป็นมาตรฐานนะคะในการกำหนดคำศัพท์เนี่ยที่เป็นมาตรฐานร่วมกันทั่วโลก
อืม ครับ
ซึ่งในนี้จะมีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อ ครับผม
มีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีภาษาสเปนแล้วก็ฝรั่งเศส
อืม
ฉะนั้นคนที่เขาใช้ เอ่อ หรือว่าจัดทำข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
สเปนหรือฝรั่งเศสเนี่ยค่ะเขาไม่มีปัญหาเหมือนเรา
ครับ
เพราะว่าเขามีมาตรฐานคำศัพท์ในการที่จะใช้ใช่ค่ะในการกำหนดคำสำคัญหรือว่า
อืม อยู่แล้วอืมครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะใช้ในการจัดทำดัชนี
ครับ
เพื่อสืบค้นข้อมูล หรือว่าจัดทำดัชนีไว้ในฐานข้อมูลเพื่อให้ผู้อื่นมา
อืม
มาใช้ประโยชน์เนี่ยเขาจะมีมาตรฐานคำตรงนั้นอยู่
ครับ
แต่สำหรับภาษาไทยเราเองเนี่ยเราไม่มีตรงนั้น
อืม ครับ ยังไม่มีผู้ทำ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วภาษาไทยเองเนี่ยโดย โดยลักษณะธรรมชาติของภาษาเราเองแล้ว
ครับ
ตรงนั้นเราก็คงพอจะทราบกันอยู่ว่าการใช้คำตรงนั้นเนี่ยมัน
ครับ
มันค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบ
ครับ
ถ้า ถ้าคุณใช้คำหนึ่ง
ครับ
คนที่เป็นคนจัดทำฐานข้อมูลใช้อีกคำหนึ่งเวลาค้นข้อมูลเข้าไป
ใช้อีกคำหนึ่ง อืม
เราก็อาจจะค้นไม่เจอทั้งๆที่มีข้อมูลอันนั้นอยู่
ไม่เจอ ครับ มีความหมายเดียวกันนะครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนละ ละ ลักษณะการใช้งานอืม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นข้อมูลเรื่อง เรื่องโค
ครับผม
ถ้าว่าคนที่จัดทำฐานข้อมูลเนี่ย ใส่คำสำคัญเข้าไปว่าโค แต่ว่าคนที่มาค้นข้อมูลเนี่ยใช้คำว่าวัว
ครับ ใช้ อาวัวครับ
ใช่ไหมคะ ก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้ทั้งๆที่มีข้อมูลอันนั้นอยู่
อืม ครับอืม
ฉะนั้น เราก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไร ข้อมูลที่เราเก็บเข้าไปเนี่ย
ครับ
ถึงจะสามารถที่จะค้นใช่แล้วก็ดึงข้อมูลตรงนั้นออกมาให้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ตรงกับความต้องการมากที่สุด
ใช้ได้ อืม ครับ อืม อืม ครับผมครับ
ค่ะ
แล้วในพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานเนี่ย เขาได้ระบุศัพท์ทางการเกษตรไว้เยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
เออพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานตรงนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำศัพท์ทั่วไปอะค่ะ
ครับ อืม
ในภาษาไทยซึ่งคำศัพท์ที่เป็นศัพท์เฉพาะในสาขาวิชาอย่างเช่นทางด้านการเกษตรเนี่ยจะมีปรากฏอยู่ในนั้นน้อยมาก
ครับ ครับ น้อยมากใช่ไหมครับ
หรือแม้แต่ว่าจะเป็นพวกชื่อพืชชื่อสัตว์หรือว่าศัพท์เฉพาะในสาขานะคะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตรงนั้นเป็นส่วนที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็รวบรวมเพิ่มเติม
ครับ อืม
ค่ะ
ผมว่ามีจำเป็นเลยทีเดียวสำหรับการทำงานวิจัย โดยเฉพาะการเกษตรซึ่งถือว่าเป็นอาชีพหลักของ ของประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม หลังจากนั้นที่เราได้ เอ่อ รวบรวมในขั้นตอนแรกนะครับว่ามีข้อมูลตรงไหนบ้าง หลังจากนั้นทำยังไงต่อครับ
หลังหลังจากที่เราศึกษารวบรวมดูจากพจนานุกรมทางด้านการเกษตรเท่าเท่าที่มีปรากฏอยู่ซึ่งมีอยู่ไม่มากนะคะ
ครับ อะฮะ ครับผม
ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีคำศัพท์อยู่จำนวนมากทีเดียว
อืม
ที่ยังไม่ได้ถูกบัญญัติ
ครับ
ให้เป็นภาษาไทย
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของเราแล้วค่ะ
ทั้ง ๆที่ใช้อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับเขาใช้ลักษณะไหนครับ ทับศัพท์ไปหรือยังไงครับ
เขามีมีทั้งในรูปของการทับศัพท์นะคะโดยเฉพาะพวกชื่อสารเคมีหรือว่าชื่อเฉพาะบางอย่างแต่ว่าก็จะมีคำศัพท์หลายๆคำเนี่ยที่มีปรากฏอยู่ในเอกสารจริงที่นักวิจัย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
หรือมีผู้เขียนออกมาแล้วนะคะแต่ว่าเขียนในหลากหลายรูปแบบมาก
อืม ครับ
คราวนี้เราจะเลือกเอาคำไหนล่ะมาเป็นคำที่ใช้เป็นมาตรฐานที่ทุกคนสามารถที่จะยอมรับร่วมกันได้
อืม ครับ ครับ
ตรงนั้นสิ่งที่ที่เราเราทำอยู่นะคะก็คือเราวิธีใช้วิธี รวบรวมข้อมูลจากที่ปรากฏจริง
อืม อืม
นั่นก็หมายความว่าเรามีฐานข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลทางด้านการเกษตรที่เก็บรวบรวมย้อนหลังมาประมาณยี่สิบกว่าปีนะคะเราใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงตรงนั้นเนี่ยค่ะนำนำมาสกัดเอาคำศัพท์ในนั้นออกมาซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ผู้เขียนเขียนจริง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
สกัดคำศัพท์ตรงนั้นออกมาแล้วก็นำมาจัดจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่ตรงนั้นใหม่แล้วก็นำมาเทียบ
อื ม หมวดหมู่ครับ ครับ
เทียบกับคำศัพท์ที่ที่เป็นคำศัพท์แกน
อืม
ว่าตรงกันไหมถ้าตรงแล้วเราก็จะมาดูว่าความถี่
อืม
ในการใช้คำศัพท์
นำไปใช้
ใช่ที่ปรากฏในบทความ
อือฮึ ครับ
จริงๆเนี่ย
ครับ
อันไหนมีความถี่มาก
อืม
แสดงว่าเป็นคำที่เขานิยมใช้
นิยมใช้อืม
ถูกไหมคะอันนั้นก็ควรที่จะเป็นคำศัพท์ที่น่าจะเป็นคำที่เป็นมาตรฐานได้
ครับ อืมอืม
ค่ะเราก็จะใช้วิธีนั้นแล้วก็กำหนดคำนั้นเนี่ยว่าเป็นคำศัพท์ที่ที่ตรงกับในภาษาอังกฤษ
ครับ อืม ครับ
ส่วนคำศัพท์คำใดเนี่ยที่ในภาษาอังกฤษมีแต่ว่าในภาษาไทยไม่มีตรงนั้นก็คือเราให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะเป็นคนช่วยแปล
ยังไม่มี อาทำยังไงครับ? ครับผม แปล อืมครับ
ช่วยแปลตรงนั้นขึ้นมานะคะ
มี มีตัวอย่างไหมครับ สัก สักตัวอย่างหนึ่ง
ตัวอย่างอืม
สำหรับซำคำภาษาอังกฤษตรงนี้
มีค่อนค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะเดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูในตัวอรรถาภิธานนะคะ
เยอะเลยนะครับ อาได้ครับ ครับผม
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีมีในทุกสาขาวิชาเลยค่ะที่เราขอความกรุณาจากท่านนะคะให้ให้ให้ช่วยกันเข้ามาดูชุดคำศัพท์ตรงนั้นแล้วก็แปลคำศัพท์เหล่านั้นออกมาให้เป็นภาษาไทย
ครับ ครับผม อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
สมมุติ เอ่อ ต่อไปนะ ขั้นตอนต่อไป ก็คือหลังจากที่เราได้รวบรวมข้อมูลมา
ค่ะ
มาจัดแบ่งหมวดหมู่เสร็จแล้ว ขั้นตอนของการทำงานขั้นต่อไป
ขั้นขั้นต่อไปตรงนั้นก็เป็นเรื่องของของกรรมวิธีทางด้านเทคนิคแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ว่าเราจะจัดการกับฐานข้อมูลที่เป็นใช่
อา ที่เราได้มา ทำยังไงดีนะครับ
ที่เป็นคำศัพท์ตรงนั้นอย่างไร
ครับ
นั้นคือคือเนื่องจากว่าเราเราได้คลังข้อมูลคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ของของเอฟเอโอมานะคะตรงนั้นเราก็ก็นำฐานข้อมูลคำศัพท์ตรงนั้นน่ะ
เอฟ เอโอครับ อืม
มาเอ่อเพิ่มคำศัพท์ภาษาไทยเข้าไป
อืม
แล้วก็ประมวลผล
ครับ
นะคะประมวลผลเพื่อที่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการสืบค้นได้
นำมาเป็น อืม
ก็จะออกมาในรูปของอรรถาภิธาน
ครับ ครับ
ซึ่งศัพท์มาตรฐานของ เอฟ เอ โอ เนี่ยขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะคะเขาได้ทำไว้แล้วในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่เจ็ดภาษาค่ะก็จะมีภาษาอังกฤษนะคะภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศส
ครับ ครับผม อืม ครับ ครับ
มีภาษาจีนนะคะภาษาอาหรับิก
อืม ครับ
มีภาษาโปรตุเกส
อืม
ค่ะ
ครับ ก็เยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ทั่วโลกก็เป็นสากลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็ควรจะมีบ้างนะครับ ก็เป็นที่มาของโครงการอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทยขึ้นมานะครับ ทราบว่าเสร็จ ตอนนี้เสร็จเกือบจะเรียบร้อยแล้ว
ก็เออ
ขอดูหน้าตานิดหนึ่งนะครับมี
เป็นค่ะ
มีพื้น
คือสามารถที่จะเข้ามาเลือกจากในเว็บไซต์ของค่ะ
อ๋อครับ ครับศูนย์ประสานงานสารนิเทศ
ของศูนย์ประสานงานสารนิเทศสาขาเกษตรศาสตร์ได้นะคะโดยเลือกดูที่อรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทย
ครับผม ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นหน้านี้นะคะ
นะฮะ ครับ
ในอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทยตรงนี้เนี่ยจะมีแบ่งชุดของคำศัพท์นะคะ
อืม ครับ
เอ่อตอนนี้ที่ที่เรามีอยู่เนี่ยจะมีอยู่สี่ภาษา
ครับ
ก็คือมีภาษาไทยเอง
ครับผม
มีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็ภาษาสเปนนะคะ
ครับ
คราวนี้ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นชุดคำศัพท์ภาษาไทย
อืม
ตรงนี้จะเป็นการอธิบายนะคะว่าคำศัพท์ในฐานข้อมูลนี้เรามีอยู่ประมาณ
ครับ
สี่หมื่นหกพัน คำนะคะ
อืม
จะมี
เฉพาะศัพท์เกษตรเนี่ยนะครับ เยอะขนาดนั้นเลยโอ้
ใช่ค่ะ ซึ่งซึ่งตรงนั้นยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ ด้วย
ยังยังไม่ครบกับคำศัพท์อีกจำนวนพอสมควรนะคะที่เป็นคำศัพท์ใน
อืม ถ้าครบ อืม ครับ
ในในบ้านเราเองที่ไม่ได้รวมอยู่ในนี้ซึ่งอันนั้นเป็นส่วนที่จะต้องทำเพิ่ม
อืม ครับ ใช่
ค่ะ
ผมว่าบาง บางครั้งถ้า ถ้ามุติ เอ่อ สมมุติว่ามา มาค้นเอาจากตรงนี้อาจจะได้ความรู้ใหม่เพิ่มไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเลยเพราะว่าในในคำศัพท์ในแต่ละคำเนี่ยจะมีเอ่อเป็นคำที่แสดงความสัมพันธ์ของคำศัพท์ไว้อย่างเช่นถ้าเกิดเราเรามาเลือกคำใดคำหนึ่งเนี่ยในคำศัพท์คำนั้นจะบอกถึงความหมายของคำศัพท์ที่กว้างกว่าคำคำนั้น
ใช่ไหมครับ อืม ครับ อืม ครับผม ครับ อืมอืมอืม
ที่แคบกว่าคำคำนั้นลงมาเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง
ครับ ครับ
คำที่เกี่ยวข้องกันนะคะหรือว่าคำที่เอ่อเป็นคำโยงหรือว่าคำที่มีความหมายสอดคล้องกันหรือความหมายเดียวกันนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นการขยายเอ่อขยายขอบเขตความรู้ของเราออกไปนะคะ
ครับผม อ๋อดีเลยนะครับ อ่า วิธีการใช้งานไม่ยากใช่ไหมครับ?
เออไม่ยากค่ะ
ครับ สมมุติว่าเราจะต้องการทราบสักคำหนึ่ง
ก็สมมุติว่า อ่า ยกตัวอย่างเช่นเออคุณสนใจคำว่า
อา เรื่องข้าวครับ เรื่องข้าวนะครับ
อ่าเรื่องข้าว
นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าข้าวลงไปนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็
ก็เรียกดูนะคะ
เรียกดู นะครับ
ก็จะปรากฏคำศัพท์คำว่า
ที่เกี่ยวข้องกับข้าว
ใช่ค่ะขึ้นมา
นะครับ หลาย ๆอย่างเลยทีเดียว
ก็เป็นข้าวข้าวบาเล่นะคะข้าวฟ่าง
ครับ อืม
ข้าวเมาส์ข้าวสาลีอย่างเงี้ยค่ะเรา
ครับ รวมถึงมีข้าวโพดด้วย
ใช่ค่ะก็ไล่ลงมาเรื่อย
นะครับข้าวเราอาจจะนึกถึงเป็นข้าวเป็นเมล็ดข้าว ไม่ใช่ มีข้าวโพดด้วยที่นี่ เราสามารถรวมได้
ๆค่ะ
นะครับ
อย่างอย่างเช่นในนี้เนี่ยนะคะเอ่อคำว่าข้าวเปลือกเนี่ยในนี้เขาไม่ใช้เขาให้ใช้คำว่าข้าวเฉยๆนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่ามันสอดคล้องกับคำศัพท์ภาษาไทยในบ้านเราไหม
อืม ครับผม อืม อืม เหรอครับ? ครับ ที่ อา ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า?
อ่าตรงนั้นก็อาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่นะแต่ว่าตรงนี้เราถือว่าเป็นขั้นเบื้องต้น
ครับ ครับ
เราทำให้ได้แกนของคำศัพท์ตรงนั้นออกมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำมาปรับเพิ่มหรือว่าลดให้สอดคล้องกับความเป็นจริงหรือความต้องการในในบ้านเรานะคะ
อืม ครับ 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 ครับผม อ้าว เมื่อเราได้ข้าวมาแล้ว
อ่า เราก็กดที่คำว่าข้าว
ครับผม
ทางด้านขวาเนี่ยค่ะ
นะครับทางด้านขวา
ค่ะก็จะแสดงชุดของคำศัพท์ว่าเอ่อตรงนี้ ยู เอฟ ก็คือ use for นะคะหมายถึงว่าคำว่าข้าวเนี่ยใช้ในความหมายของข้าวเปลือก
ครับ อืม
ฉะนั้นคำว่าข้าวเปลือกเนี่ยเราไม่ใช้
ครับ
ค่ะแล้วคำที่กว้างกว่าคำว่าข้าวก็คือคำว่าธัญพืช
อืม
ลองเข้าไปดูธัญพืชนะคะ
ครับผม
ธัญพืชก็จะมีคำอธิบายไว้นะคะ แล้วก็
นะฮะว่าธัญพืชมีอะไรบ้าง
อ่าใช่ค่ะ
อืม
ก็คำที่แคบกว่าธัญพืชก็จะมีเมล็ดข้าวฟ่างนะคะค่ะ
ครับ
มีข้าวข้าวโพดข้าวโอ๊ตข้าวลายข้าวบาเล่ข้าวฟ่างข้าวสาลีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ครับ อืม ก็จะมีความหมายไว้ด้วยนะฮะ
ถ้าเกิด
เมล็ดของพืชตระกูลหนึ่ง ตระกูลหญ้าที่สามารถบริโภคได้
ค่ะ
ครับผม อ่า เป็นข้าวนะครับ
ค่ะ ถ้ากดที่คำว่าข้าวเองเนี่ยค่ะก็จะเจอคำคำนี้คือคำที่มีความหมายกว้างกว่า
ครับ ก็จะเป็น ครับ ฮะ
ส่วน อาร์ ที เนี่ยก็คือคำที่เป็น related term ก็คือคำที่เกี่ยวข้อง
อืมครับ
กับคำว่าข้าวในนี้ก็จะเป็นชื่อวิทยาศาสตร์
ครับผม
ของข้าวนะคะถ้าคลิกเข้าไปที่คำว่า Oryza เนี่ยก็จะเจอคำที่เอ่อเป็น genus Oryza แล้วมีสปีชีส์ต่างๆอย่างข้าวของข้าวไทยใช่ไหมคะก็คือ
อืม โอ้โฮ อะฮะ
Oryza sativa
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็จะบอกว่า Oryza sativa
ครับ
ก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นพืชน้ำมันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม เออ มีเป็นพืชน้ำมันได้ด้วย
ค่ะก็คือสามารถที่จะสกัดน้ำมัน
นะครับ สกัดเป็นน้ำมัน
ค่ะคือไม่ได้หมายความว่า
น้ำมันรำข้าว
ไม่ไม่ได้หมายความว่าข้าวเป็นพืชน้ำมันนะคะแต่ว่าข้าวเป็นธัญพืชอย่างหนึ่ง
อ้อ ใช่ๆ ครับ สามารถสกัดมี
แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับในส่วนของพืชที่เป็นพืชน้ำมันด้วยค่ะ
กับน้ำมัน อืม นะครับ ซึ่งบางทีถ้าเรา เราพูดกันตรงนี้ก็จะเหมือนกับข้าวนี่เป็นเมล็ดสำหรับการบริโภคนะครับลืมคิดไปว่าข้าวสามารถสกัดน้ำมันได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำมันรำข้าวนั่นเอง
ค่ะยกยกตัวอย่างอย่างนั้นเป็นต้น
นะครับ ครับ ครับผม อา ตรงนี้มีเป็นภาษาอื่นด้วยหรือเปล่าครับ?
ตรงนี้ ใช่ค่ะใช่ ตรงนี้ก็คือส่วนที่คำที่เกี่ยวข้องนอกนอกจากคำว่า Oryza ซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของข้าวแล้วนะคะที่เป็น
อืม ครับผม
genus ของข้าวก็จะมีแป้งข้าวอย่างเช่นฟางข้าวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อืม
แล้วจะมีคำศัพท์ที่เป็นข้าวในภาษาอังกฤษคือคำว่า rice
ครับ
นะคะมีคำในภาษาฝรั่งเศส
ครับ
ภาษาสเปน
อืม
อ่านอ่านได้ไหมคะภาษา
Rice นี่ครับ Arroz นี่ นะฮะ อ่า ประมาณนี้
ยกยกตัวอย่างอ่าค่ะ
นะครับก็ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็สเปน ในลำดับขั้นตอนแรกของการทำงานตรงนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะก็
แล้วในในชุดของคำศัพท์เดียวกันนอกจากเราค้นเป็นภาษาไทยแล้วเราสามารถที่จะค้นเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
ครับผม ครับ อืม เหรอครับ
สมมุติว่าเวลาเรานึกเนี่ยเรานึกเป็นภาษาไทยไม่ออกแต่ว่าเรานึกได้เป็นภาษาอังกฤษว่า
ครับ ครับ อืม อา
อย่างนี้นะคะ
ครับ Rice ครับ
ไร แล้วก็ ต้องเลือกเป็นชุดภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ ก็จะปรากฏคำว่าชุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้านขวามือนะฮะ
ค่ะ แล้วเราเรียกดู
ครับ
ก็จะเจอชุดคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษเมื่อคลิกที่คำว่า
อืม
rice เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะเจอเนี่ยนะคะ
อืม
คำในทำนองเดียวกันในความหมายที่กว้างกว่าเกี่ยวข้องกันหรือแคบกว่าแล้วในภาษาไทยก็จะบอกว่า
ครับ อืม ข้าวอ้อ
ข้าว ค่ะ
นะฮะ ก็เป็นสเปนก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสเปน
ก็เป็นลักษณะเดียวกันหาคำ
หรือฝรั่งเศสก็เหมือนกันค่ะ
หมายเดียวกันนะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้มีคำว่าประชาพิจารณ์ศัพท์
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับ เอาไว้ทำอะไรครับตรงนี้
ประชาพิจารณ์ศัพท์อันนี้นะคะคือเนื่องจากว่าคำศัพท์ที่ที่เราทำขึ้นเนี่ยเราเราทำขึ้นจากเอ่อการการประมวลคำซึ่งดำเนินการโดยคณะผู้วิจัยนะคะ
ครับผม ครับ อืม
ซึ่งคณะผู้วิจัยตรงนั้นเนี่ยได้ดำเนินการโดยที่ขอขอความกรุณาจาก
ครับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
นะคะในสาขาวิชาต่างๆเนี่ยรวมค่ะให้ให้ช่วยทำการแปลตรงนั้นรวมทั้งเรารวบรวมจากคำศัพท์ที่มีปรากฏจริงอยู่ในเอกสารแต่เราไม่ทราบว่าจริงๆแล้วในวงการตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับผม อืมครับ ครับ ครับ
นักวิจัยใช่ค่ะหรือนักวิชาการเนี่ยเขาใช้คำศัพท์คำนั้น
ใช้แบบไหน อืม ครับจริงอา
เป็นอย่างนั้นจริงๆไหม
หรือไม่นะครับผม
ฉะนั้นเราเลยอยากทราบความเห็นก็เลยเปิดโอกาสให้ทั้งประชาชนทั่วไปนะคะทั้งนักวิชาการนักวิจัยอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่มีโอกาสที่จะได้เอ่อคือสนใจใช
อืม ครับ แล้วก็นักวิชาการครับ ครับ คิดว่าคำนี้น่าจะเป็นแบบนี้มากก่ว่า น่า
ก็ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะ
เข้ามาครับ ครับผมก็ทำการลงทะเบียนกันก่อนนะฮะว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อ ท่านเป็นใครนะครับ ระบุชื่อไปนะครับ
คือในการลงทะเบียนตรงนี้จะเป็นการลงทะเบียนแค่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม อืม
ซึ่งถ้าว่าเคยมีการลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยก็จะแค่พิมพ์ชื่อกับนามสกุลเข้าไปนะคะ
ครับ ครับ ระบบก็จำไว้แล้วนะฮะ
ค่ะก็จะจำไม่ได้
อืม
ค่ะสมมุติว่าเราต้องการอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เรามีความเห็นว่าคำว่า
ข้าว
ข้าว
ครับ
แล้วเขาบอกว่าคำว่าข้าวเนี่ยพอเราคลิกเข้าไปดูปุ๊บเราบอกว่าคำว่าข้าวเปลือกเนี่ยไม่ใช้
ครับ อืม
แต่ในความเห็นของเราเราคิดว่า
มันน่าจะใช้นะ
ในภาษาไทยควรจะใช้นะคำว่าข้าวเปลือกเนี่ยแล้วก็
อ้าวทำยังไงครับ ก็คลิกตรงประชาพิจารณ์
คลิกประชาพิจารณ์ค่ะ
ไปเพื่อแสดงความคิดเห็นนะครับว่ามันควรจะใช้
ค่ะ ในส่วนของการประชาพิจารณ์เนี่ยคำศัพท์คำว่าข้าวเนี่ยนะคะความคิดเห็นเกี่ยวกับคำศัพท์ในภาษาไทยเห็นด้วยไหมว่าคำว่า rice เนี่ยควรจะแปลว่าข้าว
อย่างไร อืม ครับ ครับ ครับผม
ค่ะเอ่อต้องการที่จะเพิ่มคำที่มีความหมายที่ที่แคบกว่าคำว่าข้าวไหมมีคำไหนตกหล่นไปไหม
อืม อืม ครับ
หรือต้องการที่จะเพิ่มคำที่มีความหมายเกี่ยวข้องกันกับคำว่าข้าวหรือไม่หรือต้องการที่จะเพิ่มคำอธิบายศัพท์
ครับ อืม ครับ
ให้ให้ให้มีความหมายมากขึ้นหรือว่าต้องการที่จะเสนอแนะ
อืม ก็เป็นการเสนอแนะเพื่อที่จะให้กับผู้จัดทำได้รับทราบนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ
ครับผม ครับ เราก็ไปดูคำอื่นต่อไปนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คำคำศัพท์ที่ที่เรารวบรวมขึ้นมาในระบบทั้งหมดเนี่ยนะคะยังยังไม่ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่ที่สมบูรณ์หรือครบถ้วนทั้งหมดนะคะ
นะ ครับ ครับ ครับ
ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยเราเราถือว่าเป็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
สิ่งที่เราต้องการคือเราเราต้องการผู้เชี่ยวชาญในสาขาทางด้านการเกษตร
ครับ ครับ อืม
ที่ที่จะเข้ามาช่วยกันนะคะร่วมกันที่จะ
ครับ อืม
เอ่อเข้ามาเพิ่ม
พัฒนานะครับ
ใช่ค่ะเพิ่มเพิ่มเติมคำศัพท์ตรงนั้นเข้าไปหรือว่าแก้ไขให้ถูกต้องมากขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้คำศัพท์ตรงนั้นร่วมกัน
ครับผม ครับ อืม ครับผม
หลังจากที่เราได้ชุดคำศัพท์ตรงนี้ออกมาแล้วนะคะสิ่งที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์เราก็จะนำเข้าไปเชื่อมต่อกับตัวของระบบตัวฐานข้อมูลน่ะนะคะ
อืมทำยังไงครับ ครับ ครับผม นะฮะฐานข้อมูล
ซึ่งตัวฐานข้อมูลค่ะฐานข้อมูลในนี้ที่ที่เราทำไว้เป็นเบื้องต้นน่ะนะคะก็คือเป็นฐานข้อมูลองค์ความรู้เกษตรไทยซึ่งในนี้เนี่ยค่ะสังเกตทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม อ๋อ ครับ
จะเห็นว่ามีเทซอรัส
ครับ เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะกับอรรถาภิธาน
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นชุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ถนัด
เนี่ยค่ะ แล้วก็อรรถาภิธานใช่
ก็เป็นภาษาไทยนะครับ
ก็จะเป็นชุดภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นะฮะพิมพ์ว่ากอไก่เข้าไป
ค่ะซึ่งสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ
อ๋อ ครับ
คราวนี้เวลาที่เราต้องการที่จะสืบค้นข้อมูลจากฐานข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูคำศัพท์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตข้อมูลที่เป็นคำศัพท์ของอรรถาภิธานก็ได้
อืม ครับ อืม
ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ครับ
นะคะโดยที่เลือกเลือกจากรายการเหล่านี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นรายการของคำศัพท์ที่เป็นชุดของอรรถาภิธานศัพท์คำศัพท์ชุดเดียวกันกับที่เห็นเมื่อเมื่อตอนแรกนะคะค่ะเอามาใช้ในการค้นข้อมูล
อืม สักครู่นี้ครับผม อืม
ฉะนั้นตรงนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะว่าเราจะสะกดผิดไหม
ครับ อืม
หรือว่าเราจะจำคำศัพท์คำนี้ผิดไปนะคะสามารถที่จะเข้ามาคลิกแล้วก็เลือกได้จากคำเหล่านี้ได้เลย
ครับผม อืม
ค่ะ
แหม ถือว่าเป็นประโยชน์จริง ๆ เลยนะครับ
ค่ะอันนี้คือประโยชน์ที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ
นะครับ ครับผม เอ๊ะ ตรงนี้แล้วคนที่ ที่จะมาค้นนี่ ก็คือนอกจากจะเป็นนักวิชาการแล้ว ประชาชนทั่วไปที่ต้องการรู้ก็ใช้บริการได้เลย
สามารถที่จะเข้ามาค้นได้ค่ะผ่าน
อืม ครับผม
ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะโดยเข้ามาที่
ครับผม
ยู อาร์ แอล นี้ค่ะ
ครับผม
พิกุล ดอท ลิบ ดอท เค ยู เอ ซี ที เอช สแลช เอ จี เค บี อันนี้เป็นฐานข้อมูลที่เราทำไว้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นนะคะยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นการที่ แสดงให้เห็นว่าอรรถาภิธานที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรอืมครับ
เราจะนำมาเชื่อมต่อกับตัวฐานข้อมูลได้อย่างไร
ครับผม
นะคะซึ่งตัวฐานข้อมูลองค์ความรู้เกษตรไทยเนี่ยเป็นเฟสต่อไปที่เราจะต้องทำ
อืม อืม นะครับ
ค่ะ
เพื่อความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นของโครงการนี้
ใช่ค่ะ อย่างอันนี้คำว่า rice เนี่ยนะคะ
ครับ ครับผมอา
แล้วก็ยืนยันใช่ไหมคะแล้วเราก็สั่งค้น
ครับผม ค้นหาดู จะพบอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะเราค้นคำว่า
มี
rice แต่ทำไมเราได้ข้อมูลภาษาไทย
อา
อ่า
นั่นน่ะสิครับ เป็น
ใช่ไหมคะเพราะว่าในชุดของอรรถาภิธานศัพท์เนี่ยเรามีทั้งคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ครับ เป็นข้อมูล ภาษาอังกฤษ อืม
อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าเราจะค้นด้วยคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะเข้าไปค้นข้อมูลภาษาไทยได้
ครับ อืม
เช่นเดียวกันกับคำศัพท์ที่บอกว่ามีอีกเจ็ดภาษา
ครับผม
ถ้าว่าภาษาไทยเพิ่มเข้าไปเป็นภาษาที่แปดเราสามารถที่จะใช้คำศัพท์ภาษาไทยเนี่ย
อืม
ไปค้นภาษาต่างๆอีกเจ็ดภาษาได้โดยที่เราไม่ต้องไปจำว่า
อืม อืม
rice ในภาษา
อา
เอ่อสเปนคือคำว่า
ต่าง ๆไปอืม
list หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะฮะครับผม
ซึ่งซึ่งเราอาจจะไม่
อืมเพิ่มเพิ่มความสะดวกนะครับในการใช้งานมากขึ้น
จำไม่ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ
แหม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อมูลนะคะที่ได้จากการสืบค้นข้อมูล
ครับ อืม
ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญในการกำหนดคำค้นหรือคำสำคัญเพราะว่ามันเป็นหัวใจ
อืม ครับ
ในการที่เราจะสามารถที่จะไปสืบค้นข้อมูลแล้วดึงข้อมูลกลับมา
อืม
ให้ตรงตรงกับความต้องการของเราที่สุดได้
ครับความต้องการของเรา ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้อรรถาภิธานในการบันทึกข้อมูลนะคะแล้วก็ใช้ในการสืบค้นข้อมูล
ครับ ครับผม นี่ก็คือรูปแบบต่าง ๆ ทีนี้ต้องมาถามเรื่องของอนาคตกันสักนิดหนึ่งสำหรับงานวิจัยในครั้งนี้นะครับว่า ขั้นตอนต่อไปของอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทยเนี่ยหลังจากที่ผ่านพ้นระยะไปแรกไปแล้ว เราคิดว่าจะทำอะไรต่อไปเพิ่มเติมไหมครับ
เออในชุดของอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทยเนี่ยนะคะส่วนที่ที่ที่หลังจากในในเฟสแรกที่ที่เราดำเนินการแปลและรวบคำศัพท์รวบรวมคำศัพท์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่เราตั้งใจไว้เลยว่าเราจะต้องทำก็คือเราจะต้องรวบรวมแล้วก็เพิ่มเติมคำศัพท์
อืม อืม
ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยแต่เป็น
ครับ ครับ มากกว่าสี่หมื่นหกพัน คำแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วที่สำคัญคือเป็นคำศัพท์ที่บ้านเราใช้ก็คือในประเทศไทยใช้แต่ว่าในต่างประเทศเขาอาจจะไม่มี
อืม ครับ ครับ
อาจจะมีพืชหรือสัตว์บางชนิด
ครับ
ที่มีในประเทศเราหรือว่ามีในแถบภูมิภาคนี้แต่ว่าในประเทศอื่นๆทั่วโลกเขาไม่มี
อืม ครับ อาจจะไม่มีก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะเราก็จะต้องเพิ่มคำศัพท์เหล่านั้นเข้าไปให้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ
อืม ครับผม ครับ
แล้วจะต้องทำให้ให้เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อที่ว่าสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้
ครับ อืม
ในในทั้งสองภาษา
ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า
อันนี้เป็นรายนามผู้ทรงคุณวุฒิค่ะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ให้ความกรุณาช่วยช่วยเราแปลคำศัพท์เหล่านี้ซึ่ง
ผู้ทรงคุณวุฒิ อืม ครับ อืม ครับผม
ทุกท่านได้ได้ทุ่มเทเวลาตรงนั้นเป็นอย่างมากนะคะใช้ความรู้ที่ท่านและประสบการณ์ที่ท่านมีอยู่ในการแปลคำศัพท์ตรงนั้นออกมา
อืม ครับ เพื่อความถูกต้องที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับ แล้วลักษณะของอรรถาภิธานศัพท์เกษตรไทยนี่เราสามารถนำไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ค่ะนอกนอกจากที่เราเปิดให้ประชาชนทั่วไปแล้วเอ่อนักวิจัยหรือนักวิชาการในวงการเกษตรเข้ามาดูคำศัพท์ตรงนี้เพื่อเอ่อ
ครับผม ใช้เป็นครับ
นำไปใช้ประโยชน์และขยายองค์ความรู้แล้วนะคะ
ครับผม
คลังคำศัพท์ตรงนี้เนี่ยยังยังเป็นคลังข้อมูลที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ที่เราจะใช้ในในการใช้ประโยชน์ในระบบของการแปลภาษาอัตโนมัติจากภาษาไทยเป็นอังกฤษหรือภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยซึ่งตอนนี้ก็มีโครงการวิจัยนะคะที่ทำร่วมกันกับดร.อัศนีก่อตระกูล
อืม ครับ ครับ อืมครับผม
ของภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ครับ ครับผม
ในการที่จะนำคลังคำศัพท์ตรงนี้เนี่ยไปแปลสารสนเทศทางด้านการเกษตร
ครับ อืม
ของของภาษาอังกฤษให้มาเป็นภาษาไทยเพื่อที่ว่าให้เกษตรกร
ครับ ครับ
หรือผู้ที่ไม่มีความถนัดในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้
ครับ ครับ
ในเรื่องของข้อมูลทางด้านการเกษตรของต่างประเทศได้โดยอ่านเป็นภาษาไทย
อา อืม
นะคะ
แหม ดีจริงๆเลย สำคัญเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับ ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการใช้ศัพท์ อรรถาภิธานศัพท์ตรงนี้นะครับ จะไม่ทราบติดต่อคุณอารีได้ที่ไหนดีครับ
ค่ะเออสามารถที่ติดต่อได้ที่ศูนย์สนเทศทางการเกษตรแห่งชาตินะคะสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับผม ครับ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับ
หรือว่า เออเบอร์โทรติดต่อนะคะ
ครับผม
เออศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง หนึ่งสามเก้าแปดค่ะหรือว่าจะเข้ามาดูข้อมูลที่เว็บไซต์นี้ก็ได้นะคะก็คือให้เข้าไปที่
ครับผม อ่าที่ นะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
เอ่อเว็บไซต์ของ Thai Agris นะคะ
อ่า ไทยอกริส
ไทยแอกริส ดอท ลิบ
นะครับ
ดอท เคยูดอทเอซี
อ่าตรงนี้นะครับ
ดอท ที เอช นะคะ
ก็จะมีข้อมูล
ค่ะก็จะมีข้อมูลใช่ค่ะ
หลากหลายเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากอรรถาภิธานศัพท์แล้วก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกนะครับ
ค่ะ
ยังไงท่านผู้ชมที่สะดวกในการเข้าอินเทอร์เน็ตก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูนะครับซึ่งทางเราเองมีประชาพิจารณ์ด้วยตรงนั้นแหมดีเลย
ใช่ค่ะ ตรงตรงนั้นอย่าลืมนะคะเรื่องของประชาพิจารณ์เราอยากขอความกรุณาและขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะช่วยกันเข้ามาร่วมกันประชาพิจารณ์เพื่อสร้างคลังสร้างคลังข้อมูลคำศัพท์ทางด้านภาษาไทยเพื่อให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์นะคะ
นะครับผม ครับ ครับ ฮะ ครับโดยเฉพาะทางการเกษตรแหมสำคัญเลยทีเดียวนะฮะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมกับเรื่องราวทางการเกษตรที่เรียกว่าอรรถาภิธานคำศัพท์เกษตรไทยในวันนี้คงจะทำให้ท่านผู้ชมสนใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวกันมากขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้ารายการของเรายังมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจแบบนี้มานำเสนออีกเช่นเคยซึ่งจะเป็นเรื่องของเครื่องใส่ปุ๋ยและพรวนกำจัดวัชพืชท่านผู้ชมที่สนใจห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกลแต่นับวันสำคัญห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงมันดังขาดใจ